สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถไถซิ่งลั่นโคกนะครับ วันนี้ก็จะมา สอนใส่สปริงซิ่งนะครับ ขั้นแรกเราถอดฝานี่ออกก่อน นะครับ แล้วก็ แล้วก็ถอดน็อตสี่ตัวนะครับ นี้นี้แล้วก็ นี้นะครับ เดี๋ยวถอดแป๊บหนึ่งครับ นะครับถอดน็อตแล้วก็จะประมาณนี้ นี่ครับดูนะครับนี่ ครับก็จะหลุดออกแล้วครับ แล้วเราก็ นี่ครับสปริง ตัวนี้ผมใส่แล้วนะครับ ซูมไม่ได้ด้วย ประมาณนี้ครับ นี่สปริงเดิมครับ สปริงเดิมเราก็เก็บไว้ครับ แล้วเราก็ต้องถอดตัวนี้นะ สปริงก็ เร่งได้ครับ ตัวนี้ผมก็จูนแล้ว จูนประมาณนี้ครับ ทำเดินหอบครับเดินหอบ แล้วก็ ตั้งปั๊มด้วยนะครับ ตัวนี้รอบครึ่งนะครับ รถมันจะแมทกันนะ แล้วก็เอาครีม งัดตัวนี้ออกเลยนะครับ ก็ไม่โฟกัส งัดตัวนี้นะครับ นี่งัดตัวใหญ่แล้วก็งัดตัวเล็กออก นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมประกอบคืนนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบเครื่อง ขันพอตึงมือนะครับ ต้องหันแรงมากเดี๋ยวน็อตขาด น็อตขาดนี่งานงอกเลยนะครับ เดี๋ยวเรา การถอดเราก็ ต้องงัดตรงนี้ออกด้วยนะครับ ถอดนี้ด้วย แต่ผมไม่ถอดนะ เพราะผมถอดแล้ว แล้วเราก็มาตั้งน้ำมันครับ รอบครึ่งหรือเราไม่ตั้งก็ได้แต่ผมผมจะตั้งนะ ผมเพิ่งใส่เสร็จ ผมขอแงะฝานี่ออกก่อนนะ นี่ครับแล้วเราก็ แกะตัวนี้ครับคลายเป็น รอบครึ่งนะครับผมทำแล้วเมื่อกี้ รอบครึ่งครับ แล้วเราก็ประกอบฝานี่คืนนะครับ นี่ครับประกอบเสร็จแล้วนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาติดเครื่องให้ดูกันเลย นี่เป็น แอล สี่สิบเจ็ด นะครับ รถใส่สปริง สามพันห้าร้อย รอบ นะครับ ใส่ลำโพง เดี๋ยวสตาร์ทดูนะครับ ควันกำลังงามเลยครับรอบเครื่อง เดี๋ยวข้างเดี๋ยวข้างบ้านด่าครับ เดี๋ยวข้างบ้านด่าควันก็จะประมาณนี้นะครับ ตามที่คลิปเลยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ